สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้ช่างเฟอร์ ช่างบิวอิน ต้องมาดูเลย เพราะว่าเราจะพาทุกท่านไปชมกับตัวนี้เลย ไม้ซีด้านะครับ เกรดเริ่มต้นของงานบิวอินนะครับ คุณสมบัติเป็นอย่างไร ต้องติดตามเลยนะครับ
สำหรับวันนี้จะพามาพบกับไม้อัดเกรดเฟอร์เริ่มต้น ขนาด หก มิล ที่นำเข้าจากประเทศเวียดนาม เป็นไม้ที่มีหน้าวีเนียร์เรียบ สวยงาม ราคาประหยัด ลักษณะจะเป็นไม้สามชั้น รวมหน้าวีเนียร์นะครับ เหมาะสำหรับงานตกแต่งภายใน แนะนำสำหรับงานติดลามิเนตราคาถูก และเหมาะสำหรับงานติดตั้งผนังตู้พื้นลิ้นชัก นอก นอกจากงานตกแต่งภายในแล้ว ยังสามารถนำไปทำงานเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวได้เหมือนกัน เช่น ใช้โซฟา ผนังหัวเตียงที่มีฟองน้ำและหนังหุ้มโซฟาอยู่ภายนอก ไม้อัดตัวนี้จึงเป็นไม้อัดอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการเลือกใช้ของช่าง ที่จะต้องหาวัสดุที่เหมาะสมกับราคาอีกด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ช่างเฟอร์ เกรดนี้ราคาถูกมากเลย แต่คุณสมบัติค่อนข้างดี ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา หรือท่านใดอยากอุดหนุนนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ